ในปัจจุบัน ช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดก็คือช่วงเวลาในการที่อยู่กับปัจจุบัน อดีตแล้วก็อนาคตไม่มีจริง อดีตก็ไม่ส่งผลแล้วนะคะ แล้วยิ่งอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอด แค่ปัจจุบันเนี้ยแค่เสี้ยววินาทีในปัจจุบันเนี้ยคุณเปลี่ยนความคิด คุณเปลี่ยนจิตของคุณบางอย่าง อนาคตคุณก็เปลี่ยนทันที เพราะฉะนั้นอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง มันเปลี่ยนได้ตลอด มันขึ้นอยู่กับว่าตอนเนี้ยคุณจะเอายังไงกับชีวิตตัวเอง ส่วนอดีตมันจบไปแล้ว ถ้าพูดกันในระดับ universe แล้วเนี่ย อดีตกับอนาคตหรือว่าเวลาไม่มีอยู่จริงนะคะ เป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้น แต่ถ้าในแง่ของโลกในแง่ที่เราเป็นคนที่ต้องใช้ชีวิตแบบเนี้ย ก็ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าอดีตจบแล้ว ส่วนอนาคตมันขึ้นอยู่กับเสี้ยววินาทีนี้ที่คุณจะตัดสินใจแล้วเลือกอะไรให้กับชีวิตตัวคุณเอง ก็ฝากกดติดตามครูใหม่ด้วยนะคะ มีอะไรก็สามารถที่จะ inbox นะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ